สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะ แนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งการดูดวง สิบสอง ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นวิธีการทำนายของช่อง Jao mae Nan tarot เองค่ะซึ่งอาจจะทำนายเป็นสไตล์ของแนนเองการทำนายของ สิบสอง ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะฝากให้ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะแล้วไปรับชมรับฟังการทำนายแต่ละราศีได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของราศีพฤษภนะคะในระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ในการทำนายนี้นะคะเป็นการทำนายประจำเดือนมีนาคมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะในการทำนายของแนนนะคะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะแล้วมาฟังการทำนายกันเลยนะคะในสถานะทั่วไปของชาวราศีพฤษภนะคะในเดือนนี้เป็นยังไงนะจ๊ะ Page of Wands สี่ถ้วย The Wheel นะคะหรือว่า The Wheel of Fortune Ace of Pentacles Queen of Wands หกเหรียญ สามไม้ Page of Cups King of Pentacles แปดถ้วย King of Wands เจ็ดเหรียญ สถานการณ์ของชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะในเดือนนี้นะคะรู้สึกว่าคุณนะคะจะมุ่งมั่นแต่การทำงานนะคะแล้วก็อาจจะมีการเดินทางนะคะไปเที่ยวนะคะอาจจะไปเที่ยวในเรื่องของพักผ่อนหรือว่าในเรื่องของงานนะคะแล้วก็นะคะมีการที่จะใช้จ่ายเงินนะคะใช้จ่ายอย่างมี ระเบียบนะคะระบบระเบียบในการใช้จ่ายเงินนะคะรู้จักการใช้จ่ายเงินนะคะไม่ให้ฟุ้งเฟ้อนะคะแล้วก็สามารถบริหารจัดการในเรื่องของเงินได้นะคะหรือว่ามีวิธีหาเงินให้เงินงอกเงยนะคะโดยการที่คุณนะคะอาจจะไปทำธุรกิจของคุณก็ได้นะคะหรือว่าคุณอาจจะ มีธุรกิจของตัวเองนะคะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะทำให้คุณนะคะ รู้จักการใช้หรือการบริหารเงินให้มันดีนะคะแล้วก็สามารถรู้ว่าการจะทำยังไงนะคะให้บริหารเงินออกเงยนะคะแล้วก็มีเงิน หมุนเวียนดีนะคะเพราะว่าคุณนะคะ สามารถหาเงินได้หลายอย่างหลายทางนะคะ อาจจะมีหลายธุรกิจก็ได้นะคะ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานแบบเยอะมากนะคะ ในเดือนนี้คุณน่าจะโดดเด่นในเรื่องของงานนะคะ งานเยอะนะคะ เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจนะคะทำหลายอย่างหลายด้านนะคะทำให้เงินนะคะ งอกเงยมานะคะ เห็นไหม Eight of Pentacles ก็ขึ้นมานะคะเจ็ดเหรียญหกเหรียญ คือหมายถึงว่าเงินนะคะหมุนเวียนดีมากเลยนะคะ เป็นเงินเป็นทองนะคะ ธุรกิจของคุณนะคะ สามารถสร้างรายได้ให้คุณได้นะคะ คนไหนที่เริ่มทำธุรกิจใหม่นะคะ ไปได้ดีนะคะ เดือนนี้ถือว่าไปได้ดีมากๆนะคะ ถ้าคนไหนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วนะคะ ก็คือสามารถทำให้มันมั่นคงและก็งอกเงยนะคะ ส่วนคนไหนที่คะที่แบบว่าอยากจะเปลี่ยนงานหรือว่าทำงานประจำนะคะ สามารถเปลี่ยนไปได้นะคะ เพราะว่าเดือนนี้นะคะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะขยับขยายไปในทางที่ดีนะคะ หรืออาจจะทำที่เดิมที่เก่า แต่ก็คุณอาจจะได้หน้าที่เพิ่มขึ้น หรือว่าได้ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่างานอาจจะโดดเด่นหรือทำงานดีนะคะ แล้วก็เป็นคนสำคัญในองค์กรนะคะ สามารถช่วยเหลือองค์กรได้นะคะ คุณนะคะเป็นคนที่มีตำแหน่งอยู่แล้วตำแหน่งสูงอยู่แล้วนะคะ ก็จะทำให้นะคะ คุณนะคะเก่งมากขึ้นนะคะ พัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของคุณนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวา แต่ว่าแฟนก็แอบจะมีความหึงหวงคุณบ้างนะคะ เป็นความรักที่นะคะ ลงตัวนะคะ ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันมากมายนะ ให้คุณระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ เพราะว่าการทำงานของคุณมันทำงานเยอะนะคะทำให้อาจจะมีสุขภาพที่เครียดหรือว่าปวดหัวอะไรอย่างนี้นะคะ ให้คุณจัดการให้มันขาวสะอาดนะคะ คุณจะได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ร่างกายนี่เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าเกิดเราร่างกายป่วยนะคะ อาจจะทำให้เราทำงานออกมาไม่ดีพอนะ แต่ถ้าเกิดว่าร่างกายเราแข็งแรงนะคะ เราก็จะแรงสู้กับงานได้ดีนะจ๊ะ เอามาดูซิว่าการงานของคุณนะคะ เจาะลึกเป็นยังไงนะจ๊ะ การงานของคุณในเดือนนี้เป็นยังไง เพราะว่าสถานการณ์ทั่วไปคุณเด่นมากนะในเรื่องงาน Page of Pentacles The High Priestess สามดาบ มาอีกใบหนึ่งค่ะ สามถ้วย การงานของคุณนะคะ เป็นการงานที่อ่าโลดแล่น หมายถึงว่าเป็นงานที่คุณทำได้หลายอย่าง ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะคะ คุณก็จะทำมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ สามารถจัดการกับปัญหาได้นะคะ มันอาจจะมีปัญหาเข้ามาหรือปัญหาจุกจิกเข้ามานะคะ คุณก็สามารถผ่านไปได้นะคะ จัดการได้นะคะ แล้วก็คุณนะคะใช้หัวหรือไอเดียของคุณเนี่ยค่ะสามารถดัดแปลงนะคะให้ธุรกิจของคุณนะคะเดินหน้าไปอย่างสวยงามหรือว่าได้ผลตอบแทนหรือผลประโยชน์ที่รอคอยหรือคุ้มค่านะคะในเนื้องานของคุณนะคะมันอาจจะมีการที่แบบมีอุปสรรคบ้างหรือว่ามีสิ่งที่ทำให้คุณเครียดหรือนอนไม่หลับหรืออะไรก็ตามนะคะให้คุณนะคะไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าคุณจะสามารถแก้ได้ด้วยวิธีของคุณเองนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะมีเพื่อนรายล้อมเยอะแยะหรืออาจจะมีกำลังใจจากเพื่อนนะคะที่มาช่วยเหลือคุณในเรื่องของงานก็ได้นะคะทำให้คุณนะคะมีผลงานที่ออกมาดีนะคะถ้าในส่วนของคนที่ทำงานประจำนะคะก็อย่ากังวลหรืออย่าเครียดเกินไปนะคะให้คุณนะคะคิดว่าคุณมั่นใจหรือว่าสิ่งที่คุณทำนั้นนะคะ มีความสำเร็จหรือว่ามีความมั่นคงหรือว่าคุณทำแล้วมันดีออกมาดีนะคะคุณจงมั่นใจในสิ่งนั้นนะคะคุณอย่ากังวลในใจนะคะว่าคุณจะทำไม่ดีทำออกมาไม่ดีพอนะคะเพราะสิ่งที่คุณได้รับก็คือประสบความสำเร็จนะคะสิ่งนั้นคือ คุณมั่นใจได้เลยว่าคุณทำเก่งหรือทำดีอยู่แล้วเพราะว่ามันออกมาดีเยี่ยมนะคะได้รับคำชมเชยนะจ๊ะก็ถือว่าการงานของคุณนะคะก็อาจจะมีอุปสรรคนิดหน่อยก็คือตรงที่ความคิดของคุณนะคุณเครียดเองนะจ๊ะ คุณก็อย่ากังวลเลยนะคะเพราะว่าบางอย่างนะคะเราก็ต้องผ่อนคลายบ้างนะคะมันก็มีอุปสรรคทุกอย่างนั่นแหละค่ะหรือขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำใจได้มากน้อยแค่ไหนนะคะมาดูในเรื่องของการเงินนะคะว่าเป็นยังไงเก้าถ้วย Knight of Wands เจ็ดดาบ การเงินของคุณนะคะจะเข้ามาเรื่อยๆเจ็ดไม้การเงินของคุณนะคะจะเข้ามาเรื่อยๆนะคะหรือว่าจะมาจากการที่คุณนะคะได้ทำงานหลายอย่างหรือธุรกิจของคุณนั่นเองนะคะที่หลายอย่างเข้ามาเรื่อยๆนะคะเดือนนี้นะคะก็หมุนเงินได้ดีนะคะไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรนะคะอาจจะมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายแบบ ลับๆหรือว่าอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันอาจจะมีเข้ามาหรือบริหารงานเข้ามานะคะแต่คุณก็จัดการได้นะคะคุณก็ แก้ไขปัญหาได้นะคะการเงินของคุณเดือนนี้ถือว่าราบรื่นดีนะคะไม่มีปัญหาอะไรนะคะไม่ติดขัดนะคะไปได้ดีนะคะไม่มีอะไรที่แบบต้องกังวลนะคะอาจจะมีบ้างนะคะ ค่าใช้จ่ายที่แบบว่า แปลกๆอะค่ะที่แบบว่าเราไม่รู้เออมันอาจจะโผล่มาให้คุณเตรียมใจด้วยนะว่าอาจจะเป็น ค่าภาษีหรือเปล่าหรือว่าค่าอาจะต้อง ใช้จ่ายในบริษัทหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ดูดีๆนะคะคิดดีๆนะว่าคุณใช้จ่ายอะไรหรือคุณจะต้องจ่ายอะไรในเดือนนี้คุณลืมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมาแบบ ไม่รู้ตัวเออเพราะมันขึ้นเจ็ดดาบมาแบบไม่รู้ตัวมาแบบลับๆมาแบบเราไม่รู้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออนั่นแหละมันอาจจะมาแบบนั้นแต่ว่าคุณก็เคลียร์ได้แหละเพราะว่าการเงินของคุณดีอยู่นะจ๊ะเดือนนี้นะก็ไปต่อในเรื่องของความรักนะคะคนโสดกับคนมีคู่นะคะว่าเป็นยังไง คนโสดก่อนนะคะ Temperance The Sun สามเหรียญนะคะ คนโสดนะคะก็จะมีคนเข้ามานะคะช่วงนี้คุณเป็นคนที่เสน่ห์แรงนะเป็นคนที่ มีแพรวๆนะคะใครๆก็อยากจะเข้าหานะคะอาจจะเป็นความที่คุณนะคะสดชื่นสดใสหน้าตาน่ารักนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่อิ่มเอมนะคะเป็นคนสวยคนน่ารักนะคะบุคลิกภาพคุณน่ารักนะคนก็เลยอยากจะเข้าหาหรือว่าอาจจะเปล่งประกายในเดือนนี้นะคะมีออร่าในเรื่องของราศีจับหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้นะก็อาจจะมีคนอยากจะเข้ามาทักทายเข้ามาหาแต่ว่าก็ยัง คุยไปเรื่อยๆค่ะแต่ยังไม่ได้จริงจังอะไรหรอกค่ะแต่ว่าก็ให้คุยไปเรื่อยๆนะคะราศีของคุณนะคะในเดือนนี้ก็คือคุยไปเรื่อยๆค่ะยังไม่ได้คอมมิตเมนต์นะคะก็คือคุยแบบเพื่อนไปก่อนนะคะก็สานสัมพันธ์แบบเพื่อนไปก่อนนะคะคุณยังไม่ได้จริงจังอะไรคุณก็จริงจังแต่เรื่องงานก่อนนะจ๊ะ มาดูค่ะคนที่มีคู่เป็นยังไง The Tower The Emperor สี่ เหรียญนะคะคนมีคู่นะคะถ้าเกิดว่ามีคนเข้าหาคุณนะคะ โดยที่คุณมีแฟนอยู่แล้วนะคะคุณมีคนรักอยู่แล้วนะคะคุณก็ระมัดระวังในเรื่องของการหึงหวงด้วยนะคะเพราะว่าแฟนคุณอาจจะมีอาการหึงหวงแล้วก็อาจจะ hardcore คุณได้นะคะเพราะว่ามันขึ้น The Tower อาจจะทะเลาะกันแรงนะคะแต่ถามว่าเลิกกันไหมไม่เลิกนะคะเพราะว่าเขาอาจจะทะเลาะกันเพราะความหึงหวงคุณนะคะด้วยการที่อาจจะมีคนเข้าหาคุณเยอะหรือว่าในเรื่องของงานคุณอาจจะมีคนอยากจะมาพูดคุยเรื่องงานก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนทั่วไปเพื่อนพ้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นคุณเป็นคนที่มีออร่าในเดือนนี้นะคะอาจจะอยากจะเข้ามาทักทายคุยค่ะรู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่าคุณมีแฟนอยู่แล้วนะคะแต่ก็ยังอยากจะมาคุยสานสัมพันธ์กับคุณนะคะงั้นคุณก็ต้องระมัดระวังนะคะว่าอย่าไปทำผิดศีลข้อสามนะคะว่าถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วคุณก็ดูแลตัวเองนะคะเพราะว่ามันจะมีคนเข้ามานะคะทักทายคุณนะคะอาจจะทะเลาะกับแฟนเพราะว่าแฟนคุณหึงหวงได้นะจ๊ะมันจะมีปัญหานะถ้าเกิดคุณดึงคนที่สามเข้ามานะคะมาดูเรื่องสุขภาพค่ะว่าเป็นยังไงนะคะของชาวราศีพฤษภนะ หกถ้วย แปดดาบ ชาวราศีพฤษภนะคะเดทชาวราศีพฤษภนะคะอีกใบหนึ่ง The Hermit ชาวราศีพฤษภนะคะอาจจะ สุขภาพนะคะอาจจะเป็นโรคเก่านะคะที่กลับมานะคะเคยเป็นมาแล้วหรือว่าเป็นโรคที่หายแล้วกลับมาอีกทีนึงนะคะด้วยความที่ว่าคุณอาจจะรักษาสุขภาพตัวเองไม่ได้ดีพอนะคะอาจจะทำงานหนักเกินไปนะคะโรคเก่าก็เลยกลับมานะคะอาจจะเป็นโรคความดันความเครียดหรือว่า วิตกกังวลนะคะหรือว่าโรค หัวใจก็ได้นะคะคุณก็ระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะหรือเกี่ยวกับหัวสมองหรือไมเกรนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะโรคเก่าไม่ว่าจะโรคไหนที่แนนยังไม่ได้พูดขึ้นมาก็ได้ค่ะคือโรคเก่าของคุณนะอ่ะคุณเคยเป็นมาแล้วอ่ะมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยการที่ไม่รู้ตัวเลยกลับมาไม่รู้ตัวแล้วคุณไปตรวจเช็คนั่นแหละคือกลับมาแล้วเพราะว่าอาจจะเพราะคุณดูแลสุขภาพไม่ดีพอหรือว่าอาจจะทำงานหนักจนลืมดูแลสุขภาพก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นให้คุณนะคะระมัดระวังนะในเดือนนี้ก็คือว่าระวังโรคเก่าที่เคยเป็นแล้วกลับมานะคะโอเคนะคะจบแล้วนะคะการทำนายของราศีพฤษภนะคะ ถ้าใครชอบก็ให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะแล้วก็ในการทำนายของแนนนะคะเป็นการทำนายของสไตล์ของแนนเองนะคะให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายด้วยนะคะ ถ้าดีก็เก็บไว้นะคะแต่ถ้าไม่ดีก็ขอให้วางไว้ตรงนี้นะคะอย่างมงายนะคะให้มีสติในการรับชมรับฟังนะคะก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ